ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงกันครับวันนี้มาที่หนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ครับ The New เจ้าช้าง Harvester ครับสองพันยี่สิบเอ็ด เออเจ้าช้างปีหกสี่ครับ ตัวท็อปครับเครื่องยนต์คัมมินครับ หนองม่วงไข่ครับลงเกี่ยวเก็บเกี่ยววันแรกครับวันนี้ เดี๋ยวเอาอีกก้อนเอาไว้ถ่ายเก็บแล้วกัน อันนี้ drop record ผม drop เลย
เป็นไร ไฟไหม
เออไม่ drop เท่าไหร่ได้อยู่ มาครับตัวท็อปครับตัวท็อป โอเค ผม record อยู่นะ กด record กันกัน ครับมาก็ถึงกันแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันให้กันหน่อยนะครับผมไก่โต้งครับวันนี้ก็อยู่ที่หนองม่วงไข่ครับจังหวัดแพร่ นะครับ อยู่กับรถ เจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมินครับของคุณสมบัติกองคีรีครับ ลงงานวันนี้วันแรกเลย นะครับ ดูกันครับดูกันครับกับเจ้าช้างไวไฟครับเครื่องยนต์คัมมินตัวท็อปครับเจ้าช้าง สองพันยี่สิบเอ็ด The New เจ้าช้าง Harvester ครับ นี่เมื่อวานพาไปดู เจ้าช้างเหมือนกันครับปีหกสิบครับรถเข้าปีที่สี่เนาะ นะครับของคุณจารึกสิงโตก็ยังจวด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 เหมือนเดิม นะครับ ยังไงครับสัญญาณภาพโอเคไหมครับ อ๋อรองเหลิมครับสวัสดีครับรองเหลิมครับ เอฟ ซี สระบุรีนะครับ พักเที่ยงทานข้าวหรือยังครับตอนนี้นะครับ พักกินข้าวกินปลากันบ้างนะครับชาวรถเกี่ยวเนี่ยไม่ค่อยได้พักได้หยุดกันเลย นะครับ นี่พามาดูจวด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 หยุดเลยคอร์ดกันตรงนี้ นี่ครับ กับเจ้าช้างไวไฟครับเครื่องยนต์คัมมินใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับตัวท็อปเลยนะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นรุ่นท็อป นะครับเป็นรุ่นท็อปของ The New อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็ไปถ่ายรถของคุณเป้กันเนาะ นะครับก็คันนั้นก็ เจ้าช้าง The New ตัวท็อปเหมือนกันครับแต่วันนั้นเกี่ยวข้าวครับวันนี้มาดูเกี่ยวข้าวโพดกัน นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็แดดดีครับสีสัน แสงงดงามกันจริงๆนะ แต่ว่ามาตรงนี้ก็แต่ตรงก็แสบจมูกพอสมควรครับทางภาคเหนือ นะครับก็หมอกควันควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะฝุ่นเยอะอยู่ครับ ก็ตอนนี้ก็ มีช่างสุบินกับช่างถ้วยแล้วก็ทางด้าน ในช่างของเครื่องยนต์คัมมินนะครับมาดูด้วยนะครับ ทั้งหมดสี่คนเลยตอนนี้นะครับที่อยู่บนรถอยู่ก็เป็นช่างถ้วยครับหรือไหลตู้ลื่น นะครับ ขึ้นไปนั่ง ดูความเรียบร้อยอยู่ครับ ก็คนขับก็เคยขับเจ้าช้างมาครับ เมื่อกี้ที่คุยกันคร่าวๆก็ทางเจ้าของก็บอกว่าจะออกหารถ มาเกี่ยวข้าวนี่แหละแต่ว่า ไม่รู้จะซื้อยี่ห้ออะไรดีลองถามชาวบ้านดูชาวบ้านบอกว่า แถวเนี้ยนะเขาเล่นกันแต่นิยมเจ้าช้าง นี่ ก็เลยตัดสินใจเลยครับเป็นเจ้าช้างไวไฟ นะครับนิยมแต่เจ้าช้างเนาะชาวไร่ชาวนาบอกอย่างมาอย่างนั้นแล้วก็ คนขับเองก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เจ้าช้างเขาขับไม่ถนัด เขาชอบเจ้าช้างนั่น ลูกน้องบอกงั้นซะอีกก็เลยต้องซื้อเจ้าช้างนะครับ เป็นอย่างนั้นส่วนทำไมถึงเลือกซื้อเครื่องยนต์คัมมินบอกว่าซื้อมาแล้วสบายใจแน่นอนเป็นเครื่องนอกเนาะดูจากสื่อดูจากอะไรเนี่ย หลายๆท่านรับประกัน ความ แน่นอนครับของเครื่องยนต์คัมมินและแล้วก็วันนี้ครับก็ทำกันให้เห็นนะครับกับเครื่องยนต์คัมมินครับเจ้าช้างไวไฟ มาถึงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะนะครับวันนี้ก็วันดีเลยลงงานวันแรกด้วย นะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับใครอยากจะเป็นเจ้าของเจ้าช้าง Wi-Fi ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับส่วนลด อ่าเป็นเงินสดเลยเนี่ยสูงสุดถึง เอ่อแปดหมื่นเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอ๊ะหกหมื่นหรือห้าเออนั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวแอดมินแอดมินตอบให้อีกทีหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็มีของชุดแต่งติดตัวรถเนี่ย แสนสี่หมื่นบาทเลยนะชุดแต่งเนี่ย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผ่านสินเชื่อก็จะมี ค่างวดลดค่างวดให้อีกนะครับ เดี๋ยวแย่มากมายยังไงโทรเข้ามาคุยกันครับศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปดถึงเก้า นะครับหรืออยู่ใกล้สาขาไหนเนาะ เดี๋ยวแอดมินขึ้นเบอร์สาขาไว้ให้หน่อยนะครับแอดมินครับ คุณฮักตลอดสวัสดีครับ คุณต้นรถเกี่ยวซิ่งจัดสักคันเลยคุณทักตลอดนะครับจัดเลยเจ้าช้างเดอะนิวครับตัวท็อปเลยจัดเลยครับ นี่ครับดันกันจวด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  นี่ ผมอยู่ใกล้ๆรถเลยนะครับเนี่ยห่างจากรถประมาณ สิบยี่สิบ เมตรเองนะเนี่ยฟังเสียงสิครับ นิ่มครับเสียงนี่ นุ่มนวลมากครับแต่ว่าความแรงเนี่ย แน่นอนครับเต็มที่ครับ สบายสบายครับเร่งเครื่อง หนึ่งพัน รอบนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับกับเจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมินครับตรงนี้ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดแพร่ครับคุณกอเกม อยู่จังหวัดแพร่ครับหนองม่วงไข่ นะครับ คุณเอกคนจนของร้อนร้อนร้อนจริงครับตอนนี้ร้อนมากเลย นะครับ ฮอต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 เลยล่ะ อ้าวมาถึงแล้วนะเดี๋ยว เล่นเกมกันเลยง่ายๆครับวันนี้อยากแจก อีกสักสามรางวัลแล้วกันนะครับแฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟ เว้นวรรคตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ เอฟ ซี อยู่จังหวัดอะไรตอนนี้ท่านดูอยู่จังหวัดอะไรนะครับอยู่อยู่ที่ไหนก็แฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟเว้นวรรคตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะให้ด้วยนะครับเดี๋ยวสุ่มจับรางวัลสามรางวัลครับ ไฮไลท์นี่เนาะ กำลังพักเที่ยงกันด้วย อ่าตอนนี้คนขับก็กำลัง ทำความคุ้นเคยนะครับกับเจ้ารถใหม่ครับ The New ครับโดยมีช่างบริการของเรานะครับช่างถ้วยนะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วย นะครับ ดูแลกันตลอดครับไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีครับเจ้าช้างไวไฟ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องการดูแลการบริการเนี่ยเราดูแลเหมือนรถ ของท่านออกมาใหม่ทุกทุกคนทุกคันนะครับไม่ว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ยังไงเราก็ดูแลแต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเก่าๆเนี่ยไม่ค่อยบอกว่าช่างไม่ต้องมาหรอกทำเองได้หมดแล้วนะครับเซียนกันหมดแล้ว นะครับดีไม่ดีเก่งกว่าช่างโรงงานสิ <laughs> เป็นอย่างนั้น อย่างไรนะยังไงก็ทักทายกันมานะครับทักทายกันมาทักทายกันมาได้แฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟเนาะตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่เลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจับรางวัล ท้ายไลฟ์นี่แล้วกันนะกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะให้ด้วย แล้วเดี๋ยว ครับคุณสุรธรรมสมบัตินะครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับกำลังรับชมรถเกี่ยวข้าว เจ้าช้างไวไฟนะครับเครื่องยนต์คัมมินเนาะ หรือรุ่นนี้ก็เขาเรียกกัน The New เนาะ The New เจ้าช้าง Harvester ครับตัวท็อปเลยตัวท็อป นะครับใส่เครื่องคัมมินด้วยรุ่นนี้ นะครับเก็บเกี่ยวข้าวโพดอยู่ครับผ่านทาง แฟนเพจ Facebook นะครับไลฟ์สดครับรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟโดย KASETPHATTANA ครับ ครัวถ่ายเพชรบูรณ์หน่อยครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวลองนัดกันดูอีกทีเนาะเพชรบูรณ์นะครับ สัญญาณภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับชัดเจนดีใช่ไหมนะครับ มันจะดูฟังดูนะครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่แบบดัง พูดปาดพูดปาดอะไรเงี้ยนะพูดพูด นะคัมมินเนี่ยเสียงก็จะเป็นไงครับเงียบๆแต่ว่าให้กำลังแรงแน่นอนครับ เร็วแรงทันใจ สไตล์ของเครื่องยนต์คัมมินครับ ก็ลงเกี่ยวรับงานกันครับเมื่อกี้เข้ามาก็ สวนกับเจ้าช้างอยู่ หลายคันอยู่เหมือนกันครับเห็นอยู่ครับเจ้าช้างไปแถวนี้ก็ มีอยู่หลายคันเลยทำงานกันอยู่นะเมื่อกี้ที่เห็นมอง ที่ติดถนนที่เห็นนะครับ สามสี่คัน ประมาณนั้นครับ รถเกี่ยวที่เป็นที่นิยมครับคุณมั่นใจได้ในการเลือกซื้อครับไม่ว่าจะเป็นการบริการทั้งก่อนการขายหลังการขาย นะครับเป็นรถเกี่ยวซึ่งเราอยู่กับเกษตรกรเนี่ยใน ตราของเจ้าช้างไวไฟตั้งแต่เครื่องนวดข้าวนะครับ อยู่กันมาตอนนี้เป็นปีที่สี่สิบหกแล้วนะครับ โรงงานมีลายผลิตมาตรฐานนะครับออกแบบโดย วิศวกรนะครับแล้วก็กับ เกษตรกรผู้ ใช้งานรถนี่แหละนะครับบางทีลูกค้าเราก็มาบอกเนี่ยอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ดูตามหลักของการออกแบบ นะครับทางวิศวกรแล้วก็จัดมาเป็นเจ้าช้างไวไฟ รุ่นปัจจุบันนี่แหละครับอย่างที่เห็นนะครับ The New The New เจ้าช้างครับสองพันยี่สิบเอ็ด บิวบุรีรัมย์บอกสวยงามครับ นี่ครับ ออกมาคันแรกครับ สำหรับ คุณสมบัตินะครับ คงจะต้องเดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกแน่นอนถ้ารับงานมีคันเดียวไม่น่าจะทัน <laughs> เพราะวันนี้บอกคิวคิวเริ่มมาแน่นเอียดแล้ว นะครับแล้วก็ทำงานกันอย่างนี้ครับไปได้เรื่อยๆครับ คุณสุชาติครับ เอฟ ซี สักเหล็กครับคุณก๊อฟพันชันสุดยอดครับ คุณตัวเล็กบอกสวยจังครับขอบคุณมากนะครับ อ่า อากาศร้อนจัดมากนะครับตอนนี้ดูดูในผ่านจอภาพโดรนเนี่ยอาจจะ ดูเหมือนเย็นๆไม่ร้อนนะครับแต่แต่ต้องบอกเลยว่าร้อนมากนะครับ ซึ่งบางทีเดี๋ยวภาพอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับเพราะว่าตัวโทรศัพท์ที่ใช้บังคับเนี่ย อุณหภูมิค่อนข้างสูงแล้ว นะครับรวมถึงตัวโดรนด้วย นะครับแต่ก็พยายามจะไลฟ์กันให้ได้นานที่สุดนี่แหละ แบบเป็นไง
สามสามสิบ
อ่าเดี๋ยวลงมาเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวขออนุญาตลงมาเปลี่ยนแบตแป๊บนึงก่อนนะครับดูกันไปเรื่อยๆก่อน นะครับ สนใจอย่างไรเนี่ย inbox มานะครับตอนนี้มีโปรนะโปรของนาปังอยู่เนี่ยนะครับส่วนลดทั้งหมดเนี่ยเป็นเยอะเลยนะครับ รวมถึงการดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ผ่อนได้ยาวนะครับผ่อนได้ยาวถึง ห้าปีเลย นะครับ ลองติดต่อสอบถามกันมาได้ครับอยู่ใกล้ศูนย์ไหนก็ติดต่อที่ศูนย์นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือครับพานเชียงรายนะครับ สุโขทัยนะครับพิษณุโลกนะครับ แม่สอดตากนะครับนครสวรรค์ภาคกลางภาคอีสานก็จะมีร้อยเอ็ดแล้วก็อำเภอปลาทายอำเภอโชคชัยนครราชสีมา นะครับ เดี๋ยวเราโดนลงมาเปลี่ยนแบตก่อน เข้ามุมนี้พอดีเลยมั้งอ่า
Low battery warning.
อ่าเดี๋ยวขอลงเปลี่ยนแบตแป๊บนึงก่อนครับ
Landing.
โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งก่อน ครับ อยู่กันตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูเขาปล่อยข้าวโพดกัน นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับสัญญาณภาพอาจจะค้างไปแวบหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนกัน ดู The New ครับ จ้าวช้าง Harvester ครับเครื่องยนต์คัมมินนะครับเก็บเกี่ยวข้าวโพดกันครับ แรงจริงประหยัดจริงครับกับเจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมินครับ แล้วก็มั่นใจกับการรับประกันหนึ่งปีเต็มเลยนะครับแต่ว่า สอบถามจากผู้ใช้งานจริงเนี่ยก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ปีแล้วนะครับก็เครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหาไม่มี อะไรไม่มี
อืม
คอนเน็กไหม
อืมก็วิ่งอยู่
มาละมาละภาพมาละโอเคมากันต่อครับมากันต่อ ที่เปลี่ยนแบตไปสัญญาณหลุด สัญญาณหลุดไปครับต่อเนื่องกันต่อเนาะ ต่อเนื่องกันต่อครับมากันต่อแล้ว ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ตอนเปลี่ยนแบตเตอรี่น่าจะร้อนจัด นะครับ ฮะ อ๋อ โอเค <laughs> โอเคคนขับจะพักกินข้าวก่อนแล้วครับ <laughs> แมวสาดสัญญาณมานึกว่าจะต่อครับพักกินข้าว โอเคครับอย่างไรก็ฝากแฟนเพจเจ้าช้างไวไฟไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ติดตามกันอยู่ตรงนี้ครับรับชมข่าวสารดีๆจากทางเจ้าช้างไวไฟครับ เดี๋ยวอย่างไรวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขอไก่ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคนขับพักกินข้าวเดี๋ยว อยู่ตรงนี้กันก่อนเนาะจนกว่าจะ จอดกินข้าวกัน วนดูเจ้าช้างกันไปเรื่อยๆก่อน <laughs> พักทานข้าวครับทางทางภาคเหนือนี่เขาไม่ได้รีบอะไรกัน นี่ครับอยู่บั้นท้ายครับตัวท็อปครับตัวท็อป อ่าแล้วบินบินไปดูข้าวโพดหน่อยสิ ข้าวโพดหน่อยครับว่าเอี่ยมสะอาดไหม ครับ เดี๋ยวพาไปดูให้ดูครับข้าวโพดที่ปล่อยออกมาจากการเก็บเกี่ยว โดยเจ้าช้างไวไฟครับ The New เจ้าช้าง Harvester เดี๋ยวไปส่องให้ที่รถครับ อืม อ่า เสร็จแล้วเสร็จแล้วปาบินไปดูข้าวโพดหน่อย โอเค ซูมเลย นี่ครับ เอี่ยมครับ เอี่ยมสะอาด แน่นอนมากครับ เนาะ ก็คงจะทิ้งท้ายด้วยภาพของผลผลิตของชาวไร่ข้าวโพดกันตรงนี้ครับ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ครับ ตอนนี้พักทานข้าวก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ